สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเปิดใช้ gift code นะครับ สำหรับผู้เล่นนะครับที่ยังไม่รู้ว่า gift code คืออะไรนะครับ gift code ก็คือ เป็น รหัสนะครับ เป็นรหัสเป็นโค้ดลับนะครับ ซึ่งเอามาใส่ในเกม Mini World แล้วเราจะสามารถรับของจาก โค้ดนั้นที่เขากำหนดมาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำให้ดูนะครับว่าเปิดใช้ gift code ยังไง แล้ว gift code นี่หามาจากไหนนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ เราเข้ามาที่รูปของขวัญตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็กิจกรรม แล้วก็จะเจอนะครับ เปิดใช้ gift code นะครับ ก็จะมีการบอกว่าโปรดป้อน gift code แล้วก็กดเปิดใช้งานนะครับ ก็ gift code นี้ก็หาจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราได้มานะครับ อย่างเช่นกิจกรรมจาก YouTube Mini World Block Art หรือว่าช่อง PR นี่ก็มี gift code มาแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Nemo TV พี่อาร์ตก็เคยไปไลฟ์ใน Nemo TV แล้วก็แจกโค้ดอยู่นะ ประมาณเป็นพันโค้ดเลยแต่ก่อนอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไลฟ์แล้วนะครับ ก็ gift code ก็เยอะแยะนะครับ ก็ส่วนมากจะมีแค่กิจกรรมต่างๆนะครับ กิจกรรมสำคัญ อย่างเช่นปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ปีใหม่ตรุษจีน เขาจะมีกิจกรรมมาให้นะครับ หรือว่าเราได้รางวัลจาก Mini World นะครับ เขาก็จะให้มาเป็น gift code นะครับ เอามาใส่แล้วเราก็จะได้ของมาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้ดูเลยสัก gift code อันหนึ่งนะครับพอดีว่าพี่อาร์ตมี gift code อยู่นะครับ อ่ะก็เอามาใส่เลย กดคัดลอกมานะครับ แล้วก็วางแค่นี้นะครับ gift code ก็จะเป็นลักษณะนี้ภาษาอังกฤษตัวเลขมั่วๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องลอกไปนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้ไม่ได้แล้ว เปิดใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เปิดใช้ได้ครั้งเดียว อันนี้เปิดไม่ได้ นะครับ อ่ะ เราจะเปิดใช้งานแล้วนะ ก็หมุนหมุนก็จะเจอนะครับรางวัล เป็น gift box 2อัน อันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ เราไม่ได้ของใหญ่อะไร ลอล่า 1 วันคูณ 14 ก็แสดงว่า 2 อาทิตย์ การ์ด skin คูณ 3 ทัวร์มินิ 30 หมดแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้เลย gift code นั้นก็จะหมดอายุไปนะครับ เพราะว่าถูกใช้ไปแล้ว เรามาเช็คที่โกดังของเรานะครับ เราก็จะเจอของที่เราได้ เนี่ยการ์ด skin นะครับ เดี๋ยวดู skin ที่เราได้ 14 วันเมื่อกี้ โอ้โห ของเยอะมาก อยู่ไหนอะ <laughs> เลื่อนจนเหนื่อย นี่ไง อยู่สุดท้ายเลยนะครับ เราใช้ทั้งหมดแล้วกัน อ้าว ไม่โหลด ไม่โหลด อ้าว มาแล้ว นึกว่าไม่โหลด <laughs> โอ้โห ยืนยัน โอเค แล้วก็กดใช้หน่อย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย